สวัสดีค่ะ พวกเรา ไอ ที Hero นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำ Dropdown list ในโปรแกรม Excel กันค่ะ ซึ่งหลายๆคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ มันทำยังไง มาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ทีนี้เรามีตัวอย่างนะคะที่เราทำไว้แล้วนะคะ ก็คือในไฟล์นี้จะมี Dropdown list เรียบร้อยแล้วนะคะ ในไฟล์ตัวอย่างของเราค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะทำตารางเหมือนตัวอย่างด้านบนก่อนเพื่อที่เราจะทำ Dropdown list นะคะ ในตารางนั้นเนาะพอเราได้ตารางมาแล้วหัวคอลัมน์นะคะ เราก็หัวตารางเราไปขอไป copy ตัวอย่างด้านบนเนาะปึ๊บก็วางเลย แล้วก็ข้อมูลที่เราจะไม่ได้ทำ Dropdown list นะคะ ขอเอามาวางเลยนะคะเป็นอันเรียบร้อยจากนั้นนะคะ จากที่ดูตัวอย่างก็คือในตัวอย่างตาราง table ตัวอย่างเนี่ยจะมีปุ่ม Dropdown list ให้เรากดเลือกได้แล้วนะคะ แต่ว่าที่ตารางใหม่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีเลยนะคะทีนี้เราก็มาเริ่มทำข้อมูลที่จะใส่ในตารางได้เลยค่ะ ที่จะทำ Dropdown list นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลก่อน เราก็ก๊อปหัวตารางที่เราอยากจะให้มีข้อมูลในตัว Dropdown list นะคะ ไปไว้อีกชีตหนึ่งค่ะนี่อันนี้เรามีตัวอย่างที่ทำไว้อยู่แล้วนะคะ ด้านบน เราก็ใส่ทีนี้เราก็ใส่ข้อมูลที่จะให้อยู่ใน Dropdown list ของเราได้เลยนะคะเราก็ขอก๊อปด้านบนนะคะ ลงมาวางเลยอ่ะเสร็จปุ๊บนะคะ ทีนี้เราก็จะมีข้อมูลที่สำหรับใส่ในตัว Dropdown list ในตารางใหม่ของเราได้แล้วนะคะอ่ะเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ง่ายๆเลยก็คือคลิกที่ช่องในคอลัมน์ที่เราจะจะทำนะคะ คลิกหนึ่งทีเนาะ แล้วก็ไปที่เมนู Data ค่ะ แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่ม Data Validation ค่ะ คลิกไปหนึ่งที แล้วก็เลือกนะคะ Data Validation ค่ะ หลังจากเรากดเนาะ ก็จะปรากฏ Data Validation pop up ขึ้นมานะคะ เราก็เลือกตรงช่อง Allow เนี่ยเป็น list เนาะเสร็จปุ๊บมันก็จะปรากฏตัวช่อง source ขึ้นมา เราก็กดลูกศรชี้ขึ้นด้านบนนี้เลยทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเป็น pop up แบบนี้เนาะ เราก็เพื่อที่ให้เราอะค่ะไปหาซอสที่เราจะเอามาใส่ทำ Dropdown list ก็คือในชีตที่สองนั่นเอง แล้วเราก็คลิกซ้ายหนึ่งทีนะคะ คลิกเมาส์หนึ่งทีแล้วก็ลากคลุมเลยค่ะ เสร็จปุ๊บก็กด Enter ค่ะ หลังจากนั้นก็กด Enter อีกหนึ่งที หรือจะกดโอเคตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะปึ๊บ ทีนี้ ช่องที่เราทำเนี่ยก็จะมี Dropdown list ให้เราเลือกนะคะเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็ทำเหมือนกันทุกทุกช่องเลยค่ะ ทุกคอลัมน์เลยค่ะ พอเราใส่ครบทุกช่องแล้วนะคะ แล้วเราอยากให้ ช่องอื่นๆในคอลัมน์ของเราใน row อื่นๆนะคะ อยากให้มี Dropdown list เหมือนกับอันที่เราทำไว้นะคะ ก็คือกดหนึ่งทีแล้วก็ ชี้เอาเมาส์ชี้ตรงนี้เลยค่ะ ตรงมุมขวาล่างนะคะของตัวคอลัมน์หรือช่องนั้นนะคะ แล้วก็คลิกเมาส์หนึ่งทีแล้วก็ลากลงมาเลยค่ะ ทีนี้ทุกช่องในคอลัมน์ของเราเนี่ยก็จะมี ตัว Dropdown list ให้เราเลือกใส่ข้อมูลเหมือนกับอันแรกที่เราใส่ไว้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ กดคลิกหนึ่งทีแล้วก็ลากลงมาเลย ค่ะ ทีนี้เราก็สามารถใส่ข้อมูลได้เลยค่ะ เลือกเลือกใน Dropdown list ที่เรา ใส่ไว้เลยเนาะ หรือ จะกดลากอีกหนึ่งทีก็ได้เช่นกันถ้าข้อมูลมันเหมือนกัน นี่ค่ะ ก็จะ มีข้อมูลตรงนี้เลย เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ท้ายนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม หากใครมีข้อคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ไอ ที ฮีโร่ ค่ะ แล้วก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับเรา ไอ ที Hero ของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับ ไอ ที Hero ใหม่ได้คลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ